นี่ครับ นี่ครับ ใส่เมื่อกี้ครับผม เสียงดังเลยพี่น้อง เมื่อกี้เสียงดังเลยครับ อยู่ปะ อยู่ อยู่พี่น้อง นี่ นี่ ได้ยินเสียงเลยครับ อยู่ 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 อ๋อ พี่น้อง มีอาการพี่น้อง เหยื่อปลาหมึกครับผม นั่นครับ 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 อันนี้เหยื่อปลาหมึกพี่น้อง มีอาการพี่น้อง มีอาการ ขุ่นเอเล่เลย อยู่บ่ คือเงียบ เมื่อกี้ยังดิ้นอยู่เด้พี่น้อง อยู่ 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 เอาพี่น้อง <laughs> มันบ่แม่นปลาพี่น้อง มันบ่แม่นปลา ใส่สวยเลยพี่น้อง มันมาจังไดล่ะครับนี่ เหยื่อจิ้งหรีดเด้พี่น้อง ครับพี่น้อง แต้มหนึ่งครับผม นี่แต้มหนึ่ง นี่ สวยๆครับ มาเบิ่งแต้มนี้นำกันพี่น้อง มาเบิ่งแต้มนี้นำกัน เอามันกบอีกแล้ว <laughs> พี่น้อง กบอีกแล้ว สวัสดีครับผม พามาหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาใส่เบ็ดครับผม ใส่เบ็ดปลาช่อนครับ สิพามาใส่เบ็ดในไฮ่นาเฮานี่แหละพี่น้อง หมายเก่าหมายเดิมที่เฮามันหมานแล้วครับผม นี่ครับ คันเบ็ดเฮาพี่น้อง ประมาณ 50 คันครับผม ประมาณ 50 คัน แล้วก็เหยื่อครับผม เหยื่อพี่น้อง เหยื่อนี่ช่วง ตอนนี้ประมาณบ่าย 4 โมงกว่าๆครับ ผมสิใส่เป็นเหยื่อปลาหมึกพี่น้อง สิใส่เป็นเหยื่อปลาหมึก แล้วเดี๋ยวประมาณจัก 2 ทุ่มเฮาออกมายาม แล้วสิเปลี่ยนเป็นเหยื่อจิ้งหรีดครับผม จิ้งหรีด เพราะรอบที่แล้วใส่เป็นเหยื่อจิ้งหรีด กินดีครับ กินดีแฮงพี่น้อง กินดีแฮง ถือว่าหมานครับ นี่พี่น้อง เหยื่อปลาหมึกเฮาครับผม เฮาตัดเป็นชิ้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ตัดเป็นชิ้นแบบนี้พี่น้อง นี่ครับ มีประมาณนี้ได้หลายคันอยู่พี่น้อง เกือบๆพอดีกับเบ็ดเฮาพุ่นล่ะพี่น้อง ก็สิใส่ในไฮ่นาเฮานะครับผม กะเดี๋ยวมาลุ้นมาติดตามกันครับผม ว่าสิมีผลงานบ่นะครับพี่น้องเนาะ โอเค ไปกันเลยครับผม วิธีเกี่ยวเหยื่อครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อ วิธีเกี่ยวเหยื่อพี่น้อง เกี่ยวลงไปแบบนี้ครับ หงายขึ้นมา นี่พี่น้อง พอหงายเบ็ดขึ้นมาปุ๊บ เกี่ยวลงไปอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ แค่นี้ครับพี่น้อง แค่นี้เลยครับ แบบนี้ก็ใส่เลย โอเคครับ เรียบร้อยครับผมหลังแรกพี่น้อง ใส่ให้เหยื่อ จมดินไปเลยพี่น้องเด้อให้เหยื่อติดดินไปเลยครับบ่ต้องลอยบ่ต้องหยังพี่น้อง โอเคครับผม เบื้องหลังต่อไปครับ โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่ครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกัน ตอนกลางคืนครับผู้ใดสิออกมาประมาณจัก2 ทุ่มกว่าๆพุ่นละพี่น้องสิบอกมาเร็ว สิออกมาประมาณจัก2 ทุ่มกว่าๆก็เดี๋ยวมาพร้อมกับเหยื่อจิ้งหรีดแล้วก็ มาลุ้นเหยื่อปลาหมึกนำกันพี่น้องโอเคผม เดี๋ยวสิพามายามเบ็ดครับผม หลังจากที่ตอนกลางวันเขาใส่ เหยื่อปลาหมึกไว้เนาะครับพี่น้องเนาะ เบ็ดประมาณ50ขั้นครับประมาณ50หลังครับพี่น้อง ใส่เหยื่อปลาหมึกไว้ครับผม แล้วก็นี้ เหยื่อปลาหมึกเขากับเบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยว จะสิเป็นเหยื่อจิ้งหรีดต่อไปครับ นี่ครับพี่น้อง เหยื่อปลาหมึกหมดแล้วครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อจะเป็นเหยื่อจิ้งหรีดพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยว มาลุ้นมายามมารับชมกันครับผม มาเบิ่งหลังแรกกันพี่น้องนี่ครับผม นิ่งครับ หลังแรกนิ่งพี่น้อง หลังต่อมานี่ใส่สลับกันครับผม พี่น้อง นิ่งครับผม เดี๋ยวสิพายามไปก่อนครับเดี๋ยวค่อย ย่างเบิ่งเหยื่อที่หลังครับผม หลังนี้ก็นิ่งครับผม นิ่งครับ เหยื่อหมดครับ น่าจะเป็นปลาหมอพี่น้อง ปลาหมอกินเหยื่อ อันนี้ก็เหยื่อหมด อันนี้เหยื่อย่างครับ นิ่งครับผม โอเคครับ เดี๋ยวหลังใดมีโตมีแต้ม เดี๋ยวให้เบิ่งนำกันอีกทีนึงนะครับเนาะ โอเคครับผม น้อง ใส่ไปเมื่อกี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ใส่เมื่อกี้ครับผม มาแล้ว นี่ครับผม ตามเลยพี่น้องเมื่อกี้นี่ สวยๆครับ โอเคครับผม เสียงดังเลยพี่น้อง เมื่อกี้เสียงดังเลยครับ อยู่ปะ อยู่ อยู่พี่น้อง นี่ นี่ ได้ยินเสียงเลยครับ อยู่ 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 กำลังใส่เบ็ดครับผม กำลังเปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อจิ้งหรีดครับพี่น้อง นี่ครับ ผลงานเหยื่อจิ้งหรีดครับ โอ้ ใส่สวยพี่น้อง ใส่สวย นี่ครับผม โอเคครับ สวยๆครับผม ได้การพี่น้อง ได้การ เบิ่งแต้มนี้นำกันพี่น้อง เหยื่อปลาหมึกครับผม อันนี้เหยื่อปลาหมึกนะครับเด้อ ขอหน่อยพี่น้อง นี่ครับ เหยื่อปลาหมึกตัวที่แล้วก็กินมิดเลยพี่น้อง ตัวนี้มิดอีกบ่นี่ โอ้ เกือบมิด ขอหน่อย โอเคครับผม นี่พี่น้อง เหยื่อปลาหมึก น้อง พี่น้อง มีอาการพี่น้อง เหยื่อปลาหมึกครับผม นั่นครับ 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 อันนี้เหยื่อปลาหมึกพี่น้อง พันจังไดครับนี่ เห็นโตแล้วพี่น้อง เห็นโตแล้ว ใส่งามๆครับผม ตัวพันคักพี่น้อง นี่ครับผม เหยื่อปลาหมึกครับ ใส่สวยๆครับ กลืนคือเก่าพี่น้อง โอเคครับผม นี่ครับพี่น้องอีกแต้มหนึ่งครับผม ปลาเข็งใหญ่ครับ เหยื่อปลาหมึกพี่น้อง เหยื่อปลาหมึกครับ ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง นี่ครับผม โอเคครับ สวยๆเลยครับผม เบิ่งหลังนี้นำกันพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีดครับผม นี่ครับ ปลาหมอครับ โอเคครับผม หลังจากเปลี่ยนเหยื่อพี่น้อง ลอบยามเหยื่อปลาหมึกเนาะครับเนาะครับผม ก็ได้ปลาค่ออยู่ 3-4 โตครับผม ก็เปลี่ยนเป็นเหยื่อจิ้งหรีดเบิดแล้วครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อจิ้งหรีดเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นมารับชมนำกันครับผม เหยื่อจิ้งหรีดเนาะครับเนาะ อันนี้ยังคือเก่าครับผม นั่นพี่น้อง นั่น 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 เห็นบ่ครับ หลังที่สอง หลังที่สองพี่น้อง ได้การเลยครับผม นี่ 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 อู้ สวยๆเลยพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผม สวยเลยครับ หลังที่สองพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีด ใส่งามๆเลยครับผม สวยๆครับ โอเคครับผม เหยื่อจิ้งหรีดสิบ่ผิดหวังพี่น้อง บ่อีหลีสิบ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับผม ไว้ใจได้ครับ เหยื่อจิ้งหรีด นี่พี่น้อง วิธีการใส่ครับผม นี่ครับ ปล่อยลอยน้ำสิเลยพี่น้อง นี่ครับผม นี่ โอเคครับผม มาเบิ่งแต้มนี้พี่น้อง มาเบิ่งแต้มนี้นำกันครับผม ปลาหยัง อุ้ย ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อ ปลาค่อ นี่ครับผม ใส่แว่นครับ โอเคครับผม เหยื่อจิ้งหรีดครับผม มีอาการพี่น้อง มีอาการ ขุ่นเอเล่เลย อยู่บ่ คือเงียบ ตะกี้ยังดิ้นอยู่เด้พี่น้อง อยู่ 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 เอาพี่น้อง <laughs> มันบ่แม่นปลาพี่น้อง <laughs> มันบ่แม่นปลา ใส่สวยเลยพี่น้อง มันมาจังไดล่ะครับนี่ เหยื่อจิ้งหรีดเด้พี่น้อง นี่ นี่ครับผม เหยื่อจิ้งหรีดพี่น้อง โอ้ย บัดใส่เบ็ดกบผัดได้ตัวน้อยๆ ใส่เบ็ดปลาบัดกบใหญ่พี่น้องนี่ ตัวงามเลยครับผม โอเคครับ มาเบิ่งแต้มนี้นำกันครับผม นี่ครับพี่น้อง ช่อนป๊อก นี่ ขอหน่อย โอเคครับผม ครับพี่น้อง แต้มหนึ่งครับผม นี่แต้มหนึ่ง นี่ ที่สวยครับ ใส่แว่นพี่น้อง ใส่แว่น นี่ครับผม โอเคครับ มาเบิ่งแต้มนี้นำกันพี่น้อง มาเบิ่งแต้มนี้นำกัน เอา มันกบอีกแล้ว <laughs> พี่น้อง กบอีกแล้ว นี่ครับ <laughs> แต้มที่สองพี่น้อง อุ้ย เกือบขาด นี่ครับผม กบแต้มที่สองเลยครับ กบ โอเคครับผม สวัสดีครับผม พบพ้อกันคือเก่าครับผม สิพามายามเบ็ดตอนเช้าครับ เมื่อวานมาใส่เบ็ดไปพี่น้อง ตอนแลงๆ ใส่เป็นเหยื่อปลาหมึกครับผม มายามกะหมานอยู่ครับ ได้อยู่พี่น้อง แล้วกะกลางคืนกะเปลี่ยนเป็นเหยื่อจิ้งหรีดเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนเหยื่อจิ้งหรีดกะโอเคครับผม ได้ทั้งปลาทั้งกบพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลยครับ มันมื้อพี่น้อง เมื่อคืนนี้มันครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้านี้ครับผม ว่าสิมีตัวมีแต้มให้รับชมบ่เนาะครับเนาะ โอเคพี่น้อง ไปกันเลยครับผม เดี๋ยวสิพาย่างยามเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง แล้วค่อยกลับมาเก็บครับผม หลังแรกนี่พี่น้อง เหยื่อหมดครับ แล้วก็อีกหลังหนึ่งอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เหยื่อหมดคือกันครับผม แล้วก็อยู่นี่ มีอยู่นี่อีกสอง อยู่นี่อีกสอง แล้วก็ขึ้นไปทางพุ้นพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งข้างในนี่ก่อนครับผม ฮอยกัดเหยื่อสายดีดครับผม ฟ้าวครับ นี่หลังหนึ่งพี่น้อง ฟ้าว สองหลังนี่ฟ้าว อยู่นี่อีกสองหลัง น้ำกำลังพอดีใส่เบ็ดพี่น้อง บ่มีแต้มครับ อีกหลังหนึ่งอยู่นี่ อันนี้ก็บ่มีแต้มพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวสิพาไปทางพุ้นพี่น้อง เดี๋ยวมีตัวมีแต้มให้รับชมกัน เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม นี่ครับพี่น้อง เมื่อคืนทรงมีลมพี่น้อง เมื่อคืนทรงมีลม นี่ <laughs> ปลากระโดด แต้มหนึ่งน้อยๆ พี่น้อง นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม มาเบิ่งแถวนี้นำกันครับ เช้านี้ยังบ่มีแต้มเลยพี่น้อง ยามมาหลายแล้วครับ ครึ่งหนึ่งแล้วครับ ยังบ่มีแต้มอยู่พี่น้อง เช้านี้ เบิ่งหลังนี้ เอา นั่นพี่น้อง <laughs> นั่นครับ นั่นครับ นี่แต้มแรกของเช้านี้มาแล้วพี่น้อง นี่ โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บครับ ใส่น้อยๆ มาลุ้นช่วงสุดท้ายนำกันพี่น้อง อีกสามสี่หลัง อีกสามสี่หลัง หลังนี้เมื่อคืนได้กบพี่น้อง เมื่อคืน เฮ้ย ได้กบใหญ่ มาจากไหนบุครับ มากินจิ้งหรีดพี่น้อง คืนได้กบสองตัวพี่น้อง มีหยังบ่ บ่มีหยังพี่น้อง แต่เงือแห้งพี่น้อง เช้านี้ได้แต้มหนึ่ง หลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายบ่มีหยัง ยามเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง มาอัปเดตผลงานนำกันครับผม เช้านี้คร่าวๆได้แต้มหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ขี้ลายแฮงครับผม เมื่อคืนยังมันๆอยู่เลยครับผม เมื่อคืนนี่หมานอยู่ครับ มันๆอยู่ แต่เช้านี้บ่ไหวเลยครับผม โอเคครับ มาเบิ่งผลงานรวมนำกันครับผม นี่พี่น้อง ได้ฮอดกบพี่น้องเมื่อคืนนี่ ได้กบสองตัว ได้อ่อมพอดีครับ แล้วกันครับปลาพี่น้อง ปลา เดี๋ยวเทให้เบิ่งกันครับผม โอ้ย ปลาเข็งแม่ใหญ่แฮงพี่น้อง ปลาค่อ ปลาอ้วนครับ ปลาค่อจ่อย เอ้า โดดแล้วพี่น้อง ว่าแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 กับตาย 11 12 แต้มพี่น้อง โอเคครับผม พอได้อยู่ได้กินครับ สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง เอ้า กระโดดอีกแล้ว ถือว่าหมานอยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามแล้วครับผม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ